สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณสารทอง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง วันนี้มาพบกับหนูในความรู้คู่สังคมค่ะ หนูขอเสนอ ตอนที่สอง พุทธศาสนสุภาษิต ทุกคนรู้ไหมว่าพุทธศาสนสุภาษิตหมายถึงอะไรคะ ค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวดีแล้ว สุภาษิตที่มีในพระพุทธศาสนา สามารถนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้หนูขอนำเสนอ สุขาสังคัสสะสามัคคี พูดพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ สุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำสุขมาให้ ความสามัคคี ความกลมเกลียวกัน ความพร้อมเพรียงกัน ทำกิจกรรมต่างๆจนสำเร็จ ทำให้เกิดความสุขขึ้นในกลุ่มในหมู่คณะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ